เอ้ยเดี๋ยวนี่ผลไม้หาหินครับผมแล้วก็หาต้นไม้ยากผมแล้วก็หาไม้ด้วยครับผมเพื่อที่จะสร้างกล่องอีกสักกล่องหนึ่งนะครับ ทุบไปครับผมอันคืออะไรวะเอ้ามีหนูเอามีตะปูครับผม2อันโอเค ไอ้หนูนี่ว่าไอ้หนูเราจับมันได้ไหมมันน่าจะได้ครับผมตัวเล็กไปหน่อย จะเอามาทำอะไรครับผมแค่หนูตัวเล็กๆเองอ่ะ ไม่อยากได้เท่าไหร่นะครับผมตอนนี้เราดูว่าจะมีของอะไรแถวๆนี้หรือเปล่าโอ้โห เอ้ยของเราหายไหมไม่หายว่ะดีนะครับผมของไม่หายเลยนะ ใช้ได้เลยครับผมถ้างั้นเราก็ เก็บตะปูไว้นี่ก็ได้ครับผมของเราไม่หายไง อย่างน้อยถ้าของเราหายนี่ เราจะได้แบบไม่สบายใจใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นครับผมเดี๋ยวเราเอาของมาเก็บไว้ดีกว่าครับผม ไม่ใช่กระเป๋าใช่ไหมนี่โคบาครับผมเอามาเก็บไว้ก่อนเราไม่ได้ใช้ครับผมมันจะพังแล้ว เดี๋ยวเก็บไว้สักที่หนึ่งที่แบบกับของที่ไม่ค่อยสำคัญครับผมอันนี้ก็ได้ แล้วก็ของเต็มแล้วใช่ไหม ของเต็มแล้วครับผมเดี๋ยวเราเอามาเก็บไว้ตรงนี้ก่อน ที่เรามีครับผมนี่มีไหมไม่มีนะครับผมอันนี้มีไหมครับผมอันนี้ก็ไม่มีนะครับเราจะเอาของใหม่มาเก็บไว้ครับผมเก็บไว้ตรงนี้นะครับผม ปึ๊บแล้วก็อันนี้มาเก็บไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ โอเคน่าจะพอดีแล้วครับผมของกินเราจริงแล้วก็ไม่ได้จะมีอะไรมากมายครับผมเดี๋ยวเรา เปิดไว้ที่กระเป๋าใช่ไหมแล้วก็เอาเนื้อไว้ตรงนี้ก็ได้ครับผมเป็นอาหารฉุกเฉินแบบเวลาไม่มีอะไรจะกินนะครับ ตอนนี้เรามีหญ้าสีใช่ไหมหิน3แล้วก็ไม้อีกแค่3เองนะครับผม แต่ว่าเราต้องการกล่องเท่าไหร่นะ อ๋อหินอีกแค่2กับไม้อีก3ครับผม แถวๆนี้ไม่น่าจะมีแล้วมั้งครับผมแถวๆนี้น่าจะหมดไปแล้วประเด็นนะเอ้ยกวางนะว่าโอ้โหของกินแซ่บๆครับผมเฮ้ยอันนี้คือหินเอ้ยใช่เสาเหรอ เป็นเสาครับผมโอ้โหแต่บอกเลยว่าของแต่ละอย่างเราไม่คุ้นเลยครับผมที่จะเอามาอัปเกรดนะครับผม หรือว่ามาเปิดไม่แน่ใจครับผมอุ๊ยนี่ไงหินครับผมโอ้โหเยอะมากเก็บไปครับผมเก็บตัวนี้ก็ได้นี่ว่าเราก็จะสามารถได้หินแล้วนี่ว่านี่แล้วก็ตัดต้นไม้ไปด้วยนะครับแต่โอ้บอกเลยว่าบ้านเรายังไม่ได้สร้างเลยนี่ว่า ทำอะไรอยู่วะเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บทรัพยากรเพื่อที่สร้างบ้านด้วยโอ้โหสวยมากเอานึกว่าจะลงไปได้ว่ะ ลงไม่ได้เว้ยโอ้ยเสียดาย วันนี้ครับผมไม่แน่เราอาจจะสร้างบ้านก็ได้นะ เพราะว่าบ้านเรายังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับผม เก็บนี่ไปด้วยของกินเราเก็บไปหมดแล้วโอเคเดี๋ยวแต่พุ่มเปล่าๆตอนนี้เราก็แค่หาทรัพยากรนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปสร้างกล่องแล้วก็อาจจะสร้างบ้านไปด้วยก็ได้นะครับผมดูก่อนว่าทรัพยากรเราพอไหมแต่ว่าถ้าเราไปเกาะอื่นครับผมไปที่อื่นครับผมเราอาจจะเจอทรัพยากรขึ้นก็ได้นะครับผมแต่เราต้องสร้างกล่องไปก่อนเพราะว่าทรัพยากรมันเยอะครับผมไม่ได้ แล้วก็นี่ด้วยครับผมเก็บไปให้หมดครับผม ต้นไม้ตัดให้หมดครับผมแล้วก็ ท่อนไม้ตรงนี้ด้วย12อ๋อแค่ไม้เดียวครับผมแต่ว่ามันบวกกันโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตัดต้นไม้นี่ไปด้วยครับผมไม่รู้ว่าต้นไม้ที่บ้านเราครับผมเราตัดไปแล้วมันจะขึ้นอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าที่แน่ๆนะครับผมซอมบี้ละแวกบ้านเรานี่เราฆ่าไปหมดแล้วไม่เหลือสักตัวเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเงียบกริบเลยครับผม เสียดายว่ะไว้จะฆ่ากวางสักหน่อยไม่ทันครับผมเนี่ยไม่มีซอมบี้เหลือสักตัวเลยนะครับผมเราฆ่าไปหมดแล้วอะ ก็ดีนะครับจริงๆแล้วก็ดีนะ เราเก็บไปก่อนนะผมอุปกรณ์ของเรา มาดูก่อนว่าทรัพยากรเราพอหรือยังครับผมสำหรับการคราฟกล่องสักกล่องหนึ่งนะครับผมอีกพอแล้วเกินด้วยซ้ำครับผมจริงๆเราคราฟได้อีกกล่องหนึ่งด้วยซ้ำนะครับผม อ่ะคราฟไปด้วยเลยแล้วกันครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากครับผมแต่ว่าแปลงปลูกผักเรายังไม่ได้อันนี้อะไรวะเนี่ย เคลหรอเราไม่มีนะครับผม ไม่ต้องใช้เครื่องครับผมแต่ว่าสำหรับการคราฟครับผมโอ้ อ่ะไม่เป็นไรงั้นเราก็เข้ามาที่บ้านนะครับผมแล้วก็ได้เวลาสร้างกล่องโอ้โหบอกเลยว่ากล่องเราจะเต็มพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย อ๋อแต่สามารถสร้างกล่องได้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะนอกบ้านด้วยนะครับผมเนี่ย นอกบ้านก็สามารถสร้างกล่องได้ด้วยแต่อย่างที่ว่าครับผมถ้าเราสร้างนอกบ้านแล้วเราจะ ทำไมมันให้กล่องหนึ่งต่อพื้นที่หนึ่งวะเนี่ยมันเปลืองนะครับผมดูดิเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ให้ทำอะไรอ่ะใช่ไหมล่ะ มันเปลืองนะครับผมอ่ะหมุนได้ไหมหมุนได้อยู่อ่ะพอให้เดินอยู่ครับผมพอให้เราได้เดินอยู่ อ่ะงั้นก็น่าจะเป็นตรงนี้ก็ได้อ่ะตรงนี้ก็ได้อ่ะ นี่แหละอ่ะ โอเคแล้วก็ กากบาทเอาไปก่อนครับผมแล้วก็เอาของมาวางก่อนนะครับ จริงๆของที่นี่ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากแล้วครับผมแล้วก็มี ไม่น่าจะมีมั้งเนี่ยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะฟักทองครับผมไม่น่าจะมีมั้งแถวๆเนี้ย หรือว่าเราจะเอาของพวกนี้เข้ามาก่อนก็ได้มั้งเนี่ยเอาไปก่อนเอามาก่อนเพราะว่าเราถ้าเราไม่มีอะไรจริงๆเราค่อยเอาถ้าของเราเต็มจริงๆเราค่อย เอากลับมาครับผมเอากลับไปใส่ตรงนั้น นั่นแหละแล้วก็ตะปูครับผมแล้วก็ อันนี้ด้วยตะปูเอาตะปูแล้วก็อันนี้อาหารที่ว่าทำเมื่อวานนี่ว่า ของแซ่บครับผมของแซ่บแต่เรายังไม่ได้กินนะครับผม แล้วก็อันนี้เก็บไว้ไหมเก็บไว้ไหมอันนี้เราไม่ได้ใช้เลยครับผมช่วงนี้เอาเก็บไว้ก่อนครับผมฟักทองด้วยไม่ได้ใช้ครับผมแล้วก็เอานี่ไว้ตรงนี้ดีกว่าอันนี้ก็ไว้นี่ดีกว่าไว้นี่ดีกว่าครับผมอันนี้ก็ไม่ได้ใช้หรอกจริงๆแล้วอ่ะรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ใช้เลยนะครับผมไว้นี่ก่อนดีกว่า พื้นที่โล่งเยอะขึ้นแล้วครับผมแต่อยากรู้ว่ากระเป๋าเรานี่จะทำยังไงให้มันดีขึ้นวะอันนี้ก็เป็นการอัปเกรดของ กล่องครับผมแต่ไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่เกี่ยวเนี่ยกระเป๋าครับผมกระเป๋านี่เราจะทำยังไงดีว่าให้มันแบบ ได้เยอะขึ้นครับผมอันนี้ก็สำหรับกล่องสำหรับใส่นั่นใส่นี่แต่เรายังไม่ได้ทำครับผมไว้ก่อนไว้ก่อน จะดูก่อนครับผมอยากรู้เหมือนกันขอดูในนี้ก่อนอันนี้ก็กระเป๋าใช่ไหม กระเป๋าอยู่ไหนมะ กระเป๋าอยู่ไหนวะอันสุดท้ายหรือเปล่าครับผม น่าจะใช่นี่ไงกระเป๋าสุดท้ายแต่ว่า เราอยากรู้ว่ากระเป๋าแบบ เยอะขึ้นอ่ะ สามารถใส่เยอะขึ้นมันมีหรือเปล่าครับผม อันนี้อะไรอ่ะไม่เกี่ยวใช่ไหมอันนี้ gift box ครับผมอันนี้โอ้โหระเบิดมือครับผม อันนี้หนังสือ นี่ไงกล่องใช่ไหม เหมือนกล่องจังอ่ะไม่ใช่กล่องนี่ว่า มันเป็น roof อะไรเนี่ย rooftop rack ครับผมมันคืออะไรวะนี่ไงกระเป๋าใหญ่ครับผมนี่ไง ลา backpack ครับผมโอ้โหแต่บอกเลยว่าเลเวล30เลยว่ะ โอ้โหอันเนี้ยพอเข้าใจไอ้พวกนี้ผมเดาไอ้พวกเนี้ยผมเดาเลยว่าน่าจะของพวกนี้น่าจะไปหาจากที่ต่างๆที่เราจะไป adventure ครับผมโอ้แต่บอกเลยว่ากระเป๋าต่อไปที่30เลยครับผมโอ้เยอะมากครับผม อันนี้คือ Kennel ครับผม Human Friend อ๋อโอเคโอเคโอเคอันนี้ก็แปลงใช่ไหมอันนี้ก็ store อะไรเนี่ย อันนี้อ่านม้าเลเวล13แล้วก็147ครับผมอ๋อ สำหรับใส่ม้าที่บ้านอ๋อ ก็คือสำหรับเลี้ยงม้า เว้ยก็ดีนะครับผมถือว่าไอ้ม้าตัวเมื่อกี้นี่เราต้องทำอันนี้ก่อนแล้วสามารถเลี้ยงม้าได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอาจจะใช่ก็ได้นะ แต่บอกเลยว่าเสื้อผ้าอะไรเนี่ยเราต้องเวล8ครับผม แล้วก็อันนี้แบดโอ้โหแย่จริงครับผม โอเคก็ตามนั้นเลยครับผมอย่างที่เห็นโอเคแล้วเราจะไป adventure สักหน่อยครับผมไปหาอุปกรณ์ใหม่นะครับไป ออกข้างนอกเลยดีกว่าครับผมอยากรู้ว่าที่ไหนที่จะแบบมีอุปกรณ์ใหม่ๆแต่ที่แน่ไอ้ตรงว่ะเราลืมเปิดกล่องนี่ว่าไอ้เป็นกล่องเขาเรียกว่าเป็น กล่องไม้อะครับผม อยากรู้ว่ามีอะไรข้างในครับผมเพราะว่าเราจะไปเอาลูกหมากลับมาด้วย เราจะไปที่ใกล้ๆเราก่อนดีกว่าครับผมก็คือไอ้ป่าข้างบนครับผมแล้วก็จะไปข้างล่างต่อเนาะ โอเคตอนนั้นแหละครับผม วิ่งไปเลยโอ้โหแต่ว่ามันบอกว่าต้องมีอุปกรณ์ประมาณนี้ประมาณนี้อ๋อ แต่ดูแล้ว ไอ้พวกเสื้อผ้าพวกนี้น่าจะเป็นพวก แบบพื้นฐานนะผมเราไหวอยู่แล้วแหละ ไปเลยดีกว่าครับผมไปเลยดีกว่าไม่ไหวก็รีบวิ่งกลับครับผมมันอยู่ใกล้บ้านเราอยู่แล้วไม่เป็นไร ชิวๆครับผม แต่ที่แน่ครับผมอันนี้เราไปป่าใช่ไหม ไปล่าสัตว์ล่ากวางครับผมแต่เสียดายครับผมโอ้โหพาวโบเราพังครับผมโอ้ย มาถึงเกาะใหม่เราแล้วเฮ้ยอะไรวะรูปข้างล่างเหมือนจะเป็นรูปหมาครับผมเอ้ยอะไรวะ อ้าวผมต้องการหมา backpack กระเป๋าหมาครับผมเอ้า อ๋อใช่ก็คือพูดง่ายไอ้หมาเราเลี้ยงได้แต่เราต้องมีไอ้ เขาเรียกคอกหมาอะไรประมาณเนี้ยครับผมอันนี้อะไรวะไอ้ซอมบี้นี่ว่าโอ้โหนึกว่าอะไรหน้าตาประหลาดประหลาด โอ้โหบอกเลยว่าผมกับโบนี่ก็เอาชนะได้ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเราเก็บอ๋อนี่ก็คือ รูปเนี้ยไอ้กะโหลกครับผมก็คือสำหรับฆ่าซอมบี้ครับผมอ๋อเข้าใจแล้วครับผมแสดงว่าผมฆ่าซอมบี้ไป117ตัวแล้วเงี้ยเหรอเอ้ยไม่น่าจะใช่เลยครับผมไอ้ผมฆ่าเยอะขนาดนั้นเลยหรือ ไม่น่าจะเยอะขนาดนั้นครับผมเดี๋ยวลองดูอีกสักหน่อยครับผมถ้าเราเจอพี่บี้นะครับผมเราลองฆ่าอีกสักรอบ ว่ามันจะขึ้นเป็น178หรือเปล่าโอ้โหแต่บอกเลยว่าแถวๆนี้ของเยอะมากครับผม มาทำไมฮะโอ้โหตกใจหมดเลยครับผมโอ้โห อ๋อไม่เกี่ยวนี่ว่าก็คือ เรา ฆ่าสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับผมไป เออ แล้วก็เก็บอาหารไปด้วยนะครับผมนี่กระเป๋านี่น่าจะมีของดีแน่นอน 100% ครับผมแต่เรา ไม่รีบไม่ร้อนครับผมพวกเรานี่ใจเย็นๆครับผมหิวข้าวเหรอเอ้าลืมดูเลยครับผมงั้นเรากินผลไม้ไปก่อนครับผมกินผลไม้ไปก่อน เรียบร้อยเรียบร้อย แล้วก็เก็บอันนี้ไปด้วยเก็บหินไปด้วยครับผม แล้วก็นี่มีอะไรเอ้ยหมาป่าหมาป่า เซ็ตโจรครับผมหมาป่าก็หมาป่าแล้วว่าได้เนื้อครับผมได้เนื้อได้เนื้อ อันนี้ก็หินนะครับผมบอกเลยว่าเราไม่ได้แค่มาเดินดูป่าครับผมเรามาเก็บเอาแร่ทุกอย่างที่มีอยู่ครับผมได้อะไรเราก็เอาหมดนะครับผมไอ้กระเป๋าข้างบนที่เอาไว้ก่อนเราจะเดินข้างล่างแถวๆนี้ก่อนครับผมดูลาดเราเอ้ยอะไรวะอะไรวะเนี่ย เอา ผมนึกว่าวิ่งมาใส่ผมเอามันวิ่งหนีเหรอโอ้โหวิ่งหนีอย่างนี้ก็ไม่รอดสิครับผมโอ้ยแนวไหนมา เอ้ยเจ้านี่แปลกประหลาดโลกอีหลี อะรู้บอกเลยว่าสมกับเป็นป่าครับผมทรัพยากรเยอะมากครับผมอะไรวะเนี่ยน้อนหมานี่ว่าเอ้ย แต่แถวนี้มีหมาด้วยครับผมเสียดายเราเอาไปเลี้ยงไม่ได้ครับผมเนี่ย เอา ได้เหรอเมื่อกี้เรามีกล่องนะครับผม ซอมบี้ครับผมเอ้ยแต่ว่าน้องหมาหายไปไหนวะเหมือนเราจะเอาไปเลี้ยงแล้วใช่ไหมนี่ไง ฮ่าฮ่า เราได้ puppy มาแล้ว puppy puppy น้องหมาน้อยเราได้มาเย้ บอกเลยว่างานนี้มีได้เลี้ยงหมาอ๋อแต่ว่าที่แน่ครับผมไอ้ผลไม้เนี่ย ไอ้ผลไม้นี้ครับผมมัน เน้นน้ำเป็นหลักครับผมมันไม่ได้เน้นอาหารครับผมโอ้ยเราหิวข้าวเยอะเลยไม่เป็นไร ฆ่าพี่ๆตัวนี้ก็ได้ครับผม เลเวลเท่าไหร่วะเนี่ยเลเวล6โอ้โหผมนึกว่าขึ้นเลเวล26เมื่อกี้ตกใจหมดเลยดูยังไงวะเนี่ยอ่ะกล่องนี้ก็น่าสนใจครับผม เอาไฟเปิดไม่ติดว่ะนึกว่าจะใช้ไฟได้ซะหน่อยโอ้โหเสียดายเสียดายอ๋ออันนี้ก็ของโรยถ้วยครับผมไม่เอาไม่เอา นี่ไงอันนี้ก็สลับน้ำใช่ไหม อาหารขึ้น27ขึ้น30 40โอเคก็ถือว่าขึ้นเยอะอยู่ครับผมเราจะเอานี้ไปแทนนะผมแต่ว่าไอเนี้ยไม่เอาไปละผมไม่ชอบอาวุธประชิดครับผม ของมันไม่ดีอ่ะของมันไม่ดีอ่ะอาวุธประชิดแต่ของมันไม่ดีอ่ะไม่อยากได้ครับผมไม่อยากได้อ่ะ เอ้ยโอ้โหเฮ้ยตัวอะไรเออแต่เราเดินหาของดีๆก่อนครับผมเดี๋ยวค่อย มาดูพวกต้นไม้อะไรพวกนี้ครับผมเพราะว่าไอ้พวกไม้พวกเนี้ย หาไม่ยากครับผม เออ หมาป่าก็มาเลยครับผมเดี๋ยวเก็บเนื้อหมาป่าไปด้วยเอ้ยเฮ้ยของใหม่อันนี้อะไรวะและบิ๊กแฟงครับผมคืออะไรวะไอ้ของดีว่ะของดีว่ะอุ้ย ไม้เราเกินเนี่ยว่ะ ไม่เป็นไรงั้นทิ้งไม้ไปเลยก็ได้ครับผมไม้เรามันเกินมาแล้วอะทำไงได้ครับผมทำไงได้อะเอา ทิ้ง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  แล้วก็อันนี้ไปด้วยครับผม สวยงาม เอามันนี่นี่ว่าอันนี้แล้วก็อันนี้คือเซลสำหรับการสร้างบ้านเอาพวกนี้เติมเกมครับผมโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเราไม่มีตังค์ครับผมเราไม่มีตังค์อันนี้เราเก็บได้ไม่ได้แล้วครับผมของมันเต็มแล้วว่ะ ว่ะของมันเต็มแล้วครับผมแต่ว่าเราไม่มีอะไรที่ ต้องทิ้งไม่เป็นไร ของกินพวกนี้เราไว้ก่อนก็ได้ครับผมเราไม่เสียดายครับผมเดี๋ยวเราเก็บหินไปด้วยดีกว่าเก็บหินไปด้วยเก็บหินไปด้วย เราจะเอาไปสร้างบ้านด้วยครับผมเอามาเลย บี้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 เซ็ตโจทย์กับผมเซ็ตโจทย์เอ้ยได้ anti มาอีกแล้วว่ะเราเอา anti สลับกับกระดาษดีกว่าครับผมกระดาษเราไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรตอนนี้ครับผม เอา anti ไปก่อนดีกว่าครับผมแอนตี้ไวรัสเรา แล้วก็มันขึ้นว่าให้อัปเกรดเหรออ๋อนี่ไงครับผมเป็น water อ๋อ water storage ครับผมอ้าว หายไปแล้วหรือว่าในนี้ครับผมน่าจะในนี้หรือเปล่า ขอดูก่อนนี่ไงอ๋อนี่ไงครับผม water storage ครับผมโอ้โหไว้สำหรับทำน้ำนี่ไงเห็นยังว่าสำคัญตรงไหนอ๋อตรงนี้นี่เองครับผมแล้วก็ เครื่องทำหนังสัตว์ครับผมเอ้ยไม่ใช่อะไรวะเขาเรียกอะไรนะไอหนังสัตว์นั่นแหละครับผม อันนี้ก็อะไรวะเนี่ย smoke house เหรอ อ๋อ ก็คือ การทำอาหารแบบรมควันครับผมรมควันอ่ะ อ๋อโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้อันนี้ก็ฟักทองครับผมนี่เราไม่มี เราไม่มีอะไรนะไอ้ผลไม้นั้นเราก็เอาฟักทองมากินก็ได้แล้วก็หรือเอาไปทำอาหารก็ได้ครับผมใช่อันนี้ก็เก็บไปด้วยครับผมของสำคัญนะจ๊ะ อยากรู้ว่าได้เท่าไหร่แล้วครับผมหญ้าเราได้16ไม้20ใช่ไหมแล้วก็หินเราได้แค่9เอาทำไมหินเราน้อยจังวะเนี่ย ของสำคัญนะครับผมหินอ่ะหินเราต้องเก็บไปเยอะๆนะเพื่อที่จะเอาไปสร้างบ้านด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเราบ้านเราต้องใช้หินหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมเอาเต็มแล้วนี่ว่า20อันละโอเคเรากลับก่อนดีกว่าถ้าไม่มีหินก็กลับไปเลยครับผม กลับไปพร้อม ถือว่าของเยอะอยู่ครับผมของประมาณนี้อ่ะดูของรอบๆนี้ก่อนดีกว่าครับผมดูรอบๆว่ามีอะไรที่เรายังไม่ได้เก็บครับผมแต่ที่แน่ๆครับผมมันเป็นป่าเนาะ มันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากเท่าไหร่ก็มีแต่ของที่เป็นป่านะครับผม แต่เราเก็บไปด้วยครับผมนี่ แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับผม อ่ะกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเอาของมาเก็บก่อน อึ๊บแล้วก็เก็บตรงนี้ใช่ไหมโอเคนี่ไง เป็นวิธีที่เร็วดีนะครับผมผมชอบตรงนี้แหละครับผม ถือว่าเร็วใช้ได้เลยครับผมเราจะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบครับผมจะได้ไม่ต้องดู นี่แล้วก็เก็บลงไปอ้าว อันนี้กล่องใหม่นี่ว่าโอ้โหอ่ะมา อันนี้ก็มาใส่ไว้คืนดีกว่าครับผมแล้วก็ไม้แล้วก็หินนะผมแล้วก็นี่ด้วยโอเคนี่แหละเดี๋ยวบ๊อบบี้เราครับผมด้วยครับผม เราจะ เอาหมามาเปิดด้วยครับผมอ่ะสองกล่องใช่ไหม สองกล่องสองกล่องแล้วก็ลองเปิดดูว่ามันเปิดได้ไหมอ่ะเปิดครับผม เอาต้องสร้าง repair ก่อนครับผมสำหรับ kennel first ครับผมเอ้า มันอยู่ไหนวะมันคือไหนวะแป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ แสดงว่าเราต้องสร้างอะไรสักอย่างที่มันให้เราสร้างครับผมเอาก็ว่าอยู่ทำไมมันเปิดบ่ได้จักเทียครับผมเนี่ย เนี่ยของบ๊อบบี้ผมเนี่ย ลองสร้าง repair ก่อน repair อันไหนวะ repair ครับผมถ้าผมเดาก็น่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าครับผม kennel ครับผมใช่จริงด้วยอันนี้แหละแต่ที่แน่ๆครับผมเราไม่มีไอ้เนี่ยไม่รู้ว่าให้ไปเอามาจากไหนผมเป็น scrap metal ครับผมอุ้ย ไม่ยังไม่เจอนะครับผมไอ้ scrap metal เนี่ยเรายังไม่เจอมันเลยนะครับผม มันอยู่ไหนวะมันอยู่ของไหนมันอยู่ตรงไหนของมันมา เว้ย ก่อนอื่นครับผมเรามาถึงบ้านเราก็น่าจะต้องสร้างโอ้โหแต่สร้างไงไม่มีหินแต่ว่าไม่รู้ว่าบ้านเราใช้หินหรือเปล่าเอาลองดู อันนี้ฝ้าใช่ไหมอันนี้ฝ้าอ๋อใช้ไม้กับอันนี้ครับผมกับหญ้าครับผมโอเคอยู่นะ แต่ว่าผมว่าผมจะสร้างไอ้ตรงเนี้ย โอ้โหไม่ได้นี่ว่าแป๊บนึงนะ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  เราว่าจะเอากล่องครับผมเอากล่องเนี้ย กล่องนี้ย้ายได้ไหมย้ายได้ไหม ย้ายมาไว้ตรงนี้ก็ได้อ่ะเอ้ยตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ได้ไหมสามารถย้ายได้ไหม เนี่ยโอ้โหไม่ได้เหรอมันย้ายไม่ได้เหรอ เนี่ยอ๋อไม่สามารถย้ายได้เหรอกล่องเนี้ย กล่องของเราครับผมโอ้โห มีส่วนไม่เพียงพอครับผมโอ้โหมันไม่สามารถย้ายได้หรอ ถ้าย้ายไม่ได้เราก็ต้องทำบ้านขึ้นมาอีกครับผมนี่ก็ทิ้งลงไปเลย นี่วิธีของเราครับผมแล้วก็ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็ นี่ด้วยก็ได้อะ อันนี้ครับผมก็ปรับเป็นแบบนี้แหละเรา ถอนได้ไหม เราไม่สามารถถอนถังขยะเอ้ยใช่เราไม่สามารถ เอากองไฟออกได้หรอเอาออกไม่ได้ครับผมโอ้เสียดายว่ะเราตรงนี้เราก็ ใส่ด้วยครับผมไม่ใช่ตรงนั้น ตรงนี้ครับผมแล้วก็ มาไม่ใช่ตรงนี้ครับผม แล้วก็แผ่นนี้ด้วยไม่ตรงนี้ ตรงนี้ด้วยครับผมตรงนี้ แล้วก็ใส่ไปตรงนี้ดีกว่า อันนี้ก็น่าจะต้องเอ้ยอันนี้เป็นหน้าต่างดีกว่าครับผมไอ้ตรงนี้เดี๋ยว นี่หน้าต่างดีกว่า อันนี้ก็เป็นธรรมดาใช่ไหม เรียบร้อยแล้วก็โอ้โห ผมว่าแล้วไงไม่ได้ครับผมโอ้โหกล่องมาบังเฉยเลยเราจะได้งั้นเราก็น่าจะต้องทำบ้านหน้าขึ้นมาอีกครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้อยู่ครับผม ตรงนี้โอ้โหไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ไอ้พอกล่องนี้แหละครับผมเอ้ยเสียดายครับผมเรามากล่องทำกล่องให้มาเสียเอ้ย ได้นี่หว่าเฮ้ยได้นี่หว่า ฮือนึกว่าไม่ได้ครับผมนึกว่าไม่ได้งั้นใส่ตรงนี้ไปเลยก็ได้ครับผมอันนี้ก็ใส่เป็นนี่ธรรมดาดีกว่าครับผมเอามาใส่ตรงนี้ครับผม แล้วก็นี่ด้วยครับผมตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย ทำบ้านครับผมทำบ้านทำบ้าน แล้วก็ อันเนี้ยจริงๆอยากได้เป็นประตูครับผมแต่ว่าอย่าหาทำเออว่ะ จริงๆก็น่าจะต้องไม่งั้นเราเปลี่ยนมาทางประตูฝั่งนี้ดีกว่าครับผม ประตูฝั่งนี้ดีกว่า เราจะมาเข้าบ้านฝั่งนี้แทนนะผมไม่ใช่อะไรนะเฮ้ยกวางไฟมาอ้าว ไม่ได้เหรอ นี่ไงได้อยู่ครับผมนี่ไง ได้แล้วครับผมอันนี้ก็เป็นครัวใช่ไหมอันนี้เป็นครัวนะครับผมเอาประตูมาใส่ตรงนี้ก็ได้อะ หมุนหมุนตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ได้แล้วครับผม โอ้โหบอกเลยว่า นี่คือบ้านของเราครับผม นี่ประตูสองฝั่งครับผมเอ้ย ตอนนี้ครับผมเราเริ่มมีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะครับ ทุบไปเลยครับผมอันนี้มันอยู่หน้าบ้านเราเคียงที่เอ้ยของใหม่นี่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไรครับผมเอาโอ้โหเข้าไม่ได้เลยนี่ว่า เอ้ยเสียดายมา งั้นก็เอาไว้สำหรับการทำครัวอย่างเดียวครับผมเนี่ยทำครัวครับผมก็คือแบบ เข้ามาจากตรงเนี้ยเดี๋ยวเราหาอะไรปิดก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเสียดายครับผมเสียดาย เขาดูก่อนว่าข้างในมีอะไรอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วครับผม เดี๋ยวโอ้โหบอกเลยว่าแป๊บเดียวครับผมกล่องเราเต็มอีกแล้วอ่ะ เสียดายครับผมเสียดาย เอ้ยแป๊บเดียวกล่องก็เต็มแล้วอ่ะว่ะไอ้กล่องนี้ยังไม่เต็มอ่ะงั้นก็เก็บไว้กล่องนี้ก็ได้ครับผมมา เรียบร้อยครับผมตอนนี้ไม้เราเหลือแค่2แล้วก็หินเหลือ9เนาะโอเคแต่ที่แน่ๆครับผมเราไม่ได้ใช้อ่ะ ขอดูก่อนว่าโอ้โหบอกเลยว่าไอ้ stone axe ครับผมพังยากครับผม ใช่เพราะว่าเอาไว้ตัดไม้นี่ว่าเพราะว่าภารกิจครับผมอยากให้เรา craft stone axe ใช่ไหมหรือว่ายังไงเดี๋ยวเราดูก่อนครับผมอันนี้ไงเคมมาครับผม แล้วก็ภารกิจต่อไปคือ Tower Knife ครับผมโอ้โห Throwing Knife Hitting Gate ครับผมโอ้โหแต่ละภารกิจครับผมโอ้โห อ๋อนี่ไงครับผมที่เราไปเที่ยวมาใช่ไหมแล้วก็ โอ้โหให้เราเก็บใช่ไหมโอ้โห ที่แน่ๆครับผมเดี๋ยวดูก่อนครับผมดูก่อน ดูภารกิจก่อนดีกว่าครับผมแล้วก็ นี่ด้วยใช่ไหมแล้วเรา close close คือยังไง นี่ก็ใช่ไงแล้วก็ new อันนี้ใช่ไหมใช่ new storage แล้วสุดท้ายนะครับผมอ๋อนี่ไงนี่ไง นี่รูปมือใช่ไหมโอ้โหอาหารตะปอนเรานี่ว่าของดีของดี ของแซ่บครับผมของแซ่บ อาหารตะปอนของแซ่บครับผมของแซ่บ แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตสีแดงโอ้โห แต่ละอันครับผมแต่บอกเลยว่าเอาไว้ใส่เท่ๆแหละครับผมไอ้เสื้อแจ็คเก็ตสีแดงครับผม เก็บไปครับผม XP ใช่ไหมเออ XP เราได้มาแล้วโอเค connecting มาแล้วครับผมตอนนี้ XP เราเกือบจะขึ้นละ เออแล้วก็มาดูเสื้อก่อนดีกว่าครับผมเอามาที่กระเป๋าครับผมแล้วก็ดูเสื้อตัวนี้ไงโอ้โหบอกเลยว่าเน้นเท่เฉยครับผมเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันใส่ตรงไหนอันนี้ใส่ตรงนี้เหรอ โอ้เนี่ยใช่ไหมโอ้โห โอ้โห มันดีตรงไหนวะนี่โอ้โหอันนี้ดีกว่าครับผมใน9ครับผมป้องกันอันนี้ป้องกันแค่2เองอ่ะโอ้โห อ่ะงั้นเรา แบบพวกคอลเลกชันเสื้อผ้าเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าครับผมเออนี่เออถ้าเราอยากเอ้ยแต่ว่าไอ้3อย่างนี้เราเอากลับมาก่อนนะผมเออเดี๋ยวเราเอาเสื้อผ้ามาเก็บไว้ก่อนไหมเอาใหม่เอาใหม่เออนี่แล้วก็เอามา เออดูก่อนว่ามันมีอะไรที่แถวนี้ไหมไม่มีเนาะไม่มีเนาะอ่ะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อนเออไม่มีเราจะได้เอามาใส่กล่องใหม่ครับผม เออไม่มีเอามีอยู่นี่ว่านิดหน่อยนิดหน่อย นี่แล้วก็นี่ด้วย โอเคไม่มีแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้เลยครับผมเชือกด้วยครับผมเชือกด้วย เอาเรามี stone axe 2อันได้ไงวะนี่อ่ะมาเก็บไว้ก็ได้เอาเอ้ยไม่เราเอา stone axe ครับผมไปเก็บไว้ตรงนู้นดีกว่าครับผมเอออ่ะไปเอาเก็บไว้ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่านี่ ไปแล้วก็ ทุบตรงนี้ด้วยครับผมไม่รู้ว่ามันมาเคียงบ้านทำไมครับผมอุ้ยมารกบ้านเราครับผมเออมาเคียงบ้านพนาวาโอ้ยตัวอีสานเสยครับผม เออแล้วก็ไปดูก่อนว่าตะปูแถวนี้มีไหม ตะปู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 อยู่ไหนเอ่ยโอ้โหรู้สึกว่าทำบ้านใหญ่แล้วมัน ลุกเลยเว้ย อ่ะนี่ไงตะปูใส่ตรงนี้ครับผมโอเค ตอนนี้เราต้องการที่จะ craft อะไรนี่อะไรนะไอ้นี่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 ครับผมแต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์ไม้ไม่เป็นไรหรอกหาง่ายๆแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่รู้ว่าอยู่ไหนครับผม scrap metal เนี่ยเออหรือว่าให้เราสร้างจากตรงนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอันนี้คือวิทยุไม่ใช่เหรอเออวิทยุเรายังไม่ได้ซ่อมเลยครับผมเออไม่มีอุปกรณ์ซ่อมเลยนะครับผม เอ้ยเสียดายว่ะเสียดายมากเลยครับผม เออแต่ละมื้อแต่ละดีเอ้ยแต่ว่าไอ้กล่องตัวนี้คืออะไรอ๋อมันคืออันนี้นี่ว่า ผมบอกเลยว่าในบ้านเรานี่กล่องเยอะมากครับผมถ้าดูจากแผนที่แล้วนะเออมันเยอะจริงมันเยอะจริงมันเยอะจริง แล้วก็ไอ้ตรงนี้คืออะไรวะมันเป็นกากบาทครับผมนี่ ปึ๊บอ๋อนี่ พี่บี้เหรออ๋อไอ้ของจากพี่บี้นี่ว่านึกว่าอะไรครับผมอ๋ออันนี้ก็คือOpen access to virus area อ๋อโอเคโอเคโอเคแต่ว่าที่แน่ผมเราไม่รู้ว่าเราจะหาไอ้เครนนี่จากไหนผม มันไม่ได้ใช้ machine นี่ผมไม่ได้ใช้เครื่องครับผมนี่คือ น่าจะเป็นการหาแบบ จากแถวๆไหนสักที่นี่แหละครับผมเออที่เราไม่รู้ไงเออทุบไปทุบไปอันนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรข้างในครับผม อ๋อตะปูครับผมนี่ไงหินเราเจอแล้วโอ้โหเยอะมากผมเยอะมาก เยอะมาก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  เราก็เก็บไปเอ้ยเหมือนเราจะท้องเสียอย่างนี้เหรอใช่ไหมหรือว่าหิวอ๋อหิวหิวค่าความหิวเราเหลือแค่20ครับผมตอนนี้โอเคเข้าใจได้เข้าใจได้ ก็ว่าอยู่นึกว่าเป็นอะไรครับผมโอ้โหเสียดายหน้าบ้านเราเข้าไม่ได้ว่ะเราไม่สามารถทุบทิ้งได้เหรอ ไม่ได้ว่ะ มันต้องมีขอนสำหรับทุบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม งั้นเราเก็บตะปูไปก่อนดีกว่าครับผม แล้วก็ไอ้หูซอมบี้นี่อยู่ไหนวะ หูซอมบี้อ่ะ หูซอมบี้ไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ เฮ้ยหูซอมบี้อยู่ไหนวะกล่องเราหมดแล้วอ้าว นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คือที่โล่งๆเลยเหรอโอ้โหอ๋อใช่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 ถูกต้องแล้วครับผม นี่ไงหูซอมบี้อยู่นี่ครับผม หินเกินมางั้นก็ทิ้งไปก่อนดีกว่าครับผมทิ้งไปก่อนทิ้งไปก่อนเดี๋ยวสัก20พอครับผมหินตอนนี้เราไม่ต้องการเยอะครับผม ตอนนี้เรากินข้าวครับผมไม่ได้กินเนื้อไม่ได้กินเนื้อมานานแล้วโอ้โหเอ้า นี่คืออะไรกันแน่ครับผมอ้าวทำไมมันขึ้นแค่ ตอนนี้มันอยู่ที่39เหมือนเดิมครับผมอ้าวมันท้องเสียเหรอ เพราะว่าค่าน้ำเราขึ้น92ไงอ๋อนี่ไงขึ้นอยู่ครับผมอ๋อขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ นึกว่าจะไม่ขึ้นซะแล้วครับผมอ๋อโอเค ตกใจหมดเลยครับผมตอนนี้ก็สุขภาพดีไปแล้ว มันต้องแบบนี้ครับผมไอ้ตัวบอกเลยว่าแถวบ้านเราไม่มีพี่บี้เลยเอ้ยไปไหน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  เนื้อของเราไปแล้วครับผมเอ้ยอยู่ไหนวะกวางเรนเดียร์เนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ เสียดายไม่ทันไอ้นี่ไงนี่ไงไปไหนไปไหนครับผมโอ้โห มานี่เลยไอ้กวาง มานี่เลยโอ้โหวิ่งเร็วซะด้วยครับผมประเด็นโอ้ตอนนี้เราวิ่งล่าสัตว์เฉยเลยครับผมโอ้โห บอกเลยว่าเป็นการฆ่าแบบ auto ครับผม automatic เอ้ย ใช่ช่วงนี้เรายังไม่มีหนังนี่ว่าเราต้องการหาหนังครับผมไงไอ้หูซอมบี้นี่ว่าแล้วก็กล่องนี้ด้วยครับผมกล่องนี้ด้วยเก็บไปด้วยเก็บไปด้วยทุบไปครับผม แล้วก็น่าจะเป็นตะปูครับผมอ๋อไอ้กล่องนี้สำหรับใส่ตะปูครับผมโอเคพอเข้าใจได้อยู่ครับผม ป้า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 ดาป้าดาไอ้ตอนนี้เราฆ่าไม่ได้ผมเป็นหนูใช่ไหม นึกว่าจะฆ่าได้ซะแล้วครับผมเอ้ยหนูตัวนี้ครับผมกินไม่ได้ไงอยากจริงๆผมก็อยากขับรถแต่ว่าอุปกรณ์มันเยอะเกินไปครับผมอันนี้เรามีแค่หนึ่งเองครับผมที่เราได้มาเมื่อกี้ไอ้ไว้เนี่ย น้ำมันก็ไม่มีครับผมแสดงว่าเราต้องไป adventure แทบจะทุกที่แน่นอนเลยครับผมดูจากท่าทางเลยครับผมโอ้ยบอกเลยว่าบ้านเราสวยมากครับผม โอเคครับผมสำหรับเกม Day After ครับผมสำหรับ part นี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผมถ้าหากว่าชอบใจถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่องเราด้วยนะคะสำหรับ part นี้บ๊ายบายนะคะทุกคนโอ้โหบ้านใหม่ใช้ได้กว่าเดิมครับผม นี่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 โอ้โหโอ้โห สร้างบ้านกันซอมบี้หรือไงวะโอ้โหแต่หน้าบ้านนี่ เฮ้ยเราทุบทิ้งไม่ได้วะเสียดาย สามารถทำอาหารได้ไหมวะ ได้อยู่บ้างแล้วก็เอาไอ้ผลไม้เนี่ยใส่ไป2ใช่ไหม แล้วก็ไม้ใส่ไป1ใช่ไหม แล้วก็ทำซุปเหรอ ทำซุปได้อ๋อทำซุปได้ เยี่ยมยอดเลยอ๋อแต่ว่าไอ้สามอย่างเนี้ย มันล็อกอยู่เป็นเวล3เวล6เวล8โอเคแต่ว่าต้องทำอาหารบ่อยๆใช่ไหม หรือว่าเราอัปเกรดวะเออผมว่าอัปเกรดแน่ๆเลย เออ yeah yeah speed up เหรอ30 วิอ๋อมันทำอยู่มันทำอยู่ สุดยอดเลย โอ้นานนะครับผม